โอ้ยสวยค่ะสวย โอ้ โอ้ยสวยมากแทบอยากจะกลั้นหายใจเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองขึ้นข้างบนดู โอ้ ถ้าเป็นภาษาโคราชก็บอกอายะเลยนะคะคือเยอะมากสุขกายสุขใจนะคะไม่ต้องทำบุญที่ไหนแล้วค่ะครอบครัวเราทำกับพ่อกับแม่นี่แหละ <laughs> อ่ะต่อเลยปั๊มมาไว้นี่ อันนี้ทางเข้าใช่ไหมคะเข้าทางนี้ได้ใช่ไหมโชว์นะคะ เมื่อสักครู่นี้ฝรั่งนั่งอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เข้าสู่ส่วนที่หนึ่งนะคะอยู่ด้านหน้านะคะ แม่เห็นไหม สวยมากเลย
อย่าพอดูสิคะดูบนพื้น
แม่หันมาทางนี้
อย่าแจมดูสิคะ
แม่ไปหากระจกทำไม
อย่าพอดูสิ
นั่งเลยเหยียดขาไปเลย
พอแม่พอ พอ
จ๋า นั่งลงเออนั่นแหละ เป็นไงคะยายต้มดีไหมดีไหม สวยมาก พี่เจ้าต้องมานั่งตรงนี้ ไม้สวยมากเลยพี่เจ๋วแต่ว่ามันมีเห็นหน้าพี่เจ๋วอ่ะ เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าว มองไม่เห็นหน้าเลย นี่ สวยสวยสวยเห็นหน้านิดหน่อยอ่ะพี่เจ๋วกระจกนะคะ โอเคไปพี่เจ๋วโอ้ยดอกไม้สวยมากดูดิ โอ้ย เบียร์ดูสิฮะ ไหวบอไหวบอ โห คือสวยอลังการมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยสวยมากแทบอยากจะกลั้นหายใจเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองขึ้นข้างบนดูนะคะ มะนาว มะนาว แม่ นู่นนะคะหลานสาว หลานสาวกับแม่เอ้ย เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยสวยค่ะสวย เมื่อสักครู่นี้พี่ธนัทอยู่ข้างบนนี้นะคะ อันนี้คือสวนน้ำเต้านะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ดูนะคะเนี่ย โอ้ โห มีฟักด้วยนะคะ อ๊อด โห เนี่ยริมสุดนี่ยิ่งสวยนะคะ โห อลังการค่ะทุกคน ลูกฟักอะไรจะสวยขนาดนี้ โห ถ้าเป็นภาษาโคราชก็บอกอายะเลยนะคะ คือเยอะมาก จ้า อุ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ เล่นไปนะเล่นไปมารอฉันอยู่แถวนี้แหละ ใครมากอดอุ้ยใครมากอดขาอุ้ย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 ตัวน้อยตัวน้อยตัวเอ้ยอุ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 ้ย
ที่ขึ้นไปถามบนไก่ตัวที่ตามขึ้นไปทางนี้ได้
เอาแกดูก่อน คือเอาไม่ต้องบรรยายเลยนะเอาเก็บเป็นว่า สวยเกินบรรยาย สวยสวย เดินอ้อมเลยนะคะ โอ้ย
โรถพาร์คในรอบ สิบเอ็ดนาฬิกา ขอเชิญที่บริเวณจุดจอดรถด้านหน้าในเวลานี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางไปกับเราในรอบนี้ ท่านสามารถรอรถได้ในรอบถัดไปโดยรถจะออกทุกๆสามสิบนาทีค่ะ ศูนย์เรียนรู้ฟลอร่าพาร์คสวัสดีค่ะ
เขาก็จะมีสองชั้นนะทุกคน อันนี้ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะ เมื่อสักครู่นี้เดินชั้นแรกเนาะ ก็จะมาชั้นสองนะคะ เนี่ยค่ะ เดินเร็วนิดนึงนะคะ คนเยอะ ช่วงไม่มีคนต้องรีบเดิน
อะไรเก๋ๆไปยืนแล้วแม่ขาถ่ายรูปให้
นี่
เออเก๋ๆไป
ว้าว
เก๋ๆยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แม่ขาถ่ายรูปไปยืนข้างๆเขาแม่ขาถ่ายรูป
น่ารักมาก โห
ไหนมาพี่เต็มอยู่ไหน
สวยมากๆค่ะทุกคน เดินอ้อมมันจะมีสองชั้นนะคะ ถึงจะได้เห็นตุ๊กตาตัวเนี้ย ที่เราถ่ายอะค่ะ สวยมากๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ
เก๋ๆไปถ่ายตรงนี้ไหม
โอ้ยพาเดินนะคะ พาเดินให้สุดเลย ออกออกทางนี้ออกทางนี้ได้ ทางซ้ายมือ ให้เบียร์อุ้ม หูยข้างหลังแม่ดูไม่จืดเลยสวยมาก อุ้ยสวยสวย เกอ มา โอ้ยขอบคุณมากๆนี่แหละค่ะครอบครัวสนตะเถนนะคะ ครอบครัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้ผู้ชายอยู่ข้างนอกค่ะ เพราะว่าผู้ชายขับรถนะคะ กลัวไม่ไหว เพราะมันเดินเยอะ
ใครให้เล่นล่ะ จะอยู่ที่นี่เหรอ
เออ จะอยู่ที่นี่เหรอ พี่ชายถาม <laughs> ไปอาบน้ำด้วยปะเอาไปเข้าห้องน้ำด้วยปะอุ้ยคนงามเอ้ยโมทนาสาธุ มาพาคุณยายมาห้องน้ำนะคะ จ้าจ้าจ้าสุขกายสุขใจนะคะ ไม่ต้องทำบุญที่ไหนล่ะคะครอบครัวเราทำกับพ่อกับแม่นี่แหละ ทั้งครอบครัวเลย ยายต้ม หลานสาว แล้วก็พี่สาว หลานสาวคนเล็กนะคะ แล้วก็พี่สาว เรามีกันครอบครัวเล็กๆนะคะ วันดีคืนดีก็มาเที่ยวนะคะ เป็นช่วง holiday กล้วยไม้สวยมากป๊าดโอ้ยแม่ พี่เจ้า พี่เจ้าวิ่งวิ่งวิ่งจ้า <laughs> อ่ะต่อเลยเหนื่อยเฮ้ยไม่ยอมเข้านะ <laughs> งงไงล่ะ Yeah. Angry again.
เข็นทวด
Yes. อะไรอะไร
โกรธแม่เข็นทวด
ไม่เขาจะเข็นของเขาเองก็รู้อยู่ว่ามันอันตราย เกิดทวดหล่นลงไปอ่ะ หนูจะช่วยช่วยทวดได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวทวดตายขึ้นมาทำไงหนูจะอยู่กับใคร
Where you go? Where we can go? In here or down here?
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
Get, get to the car. Okay, we go home. ฟลอร่าพาร์คนะคะ สิ้นสุดแห่งวัน เจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านเด้อ วันนี้ครอบครัวฝรั่งโคราช เหน็ดเหนื่อยกันมากเลย พี่สาวพี่เขย หลานสาว และก็เหลนด้วยนะคะ <laughs> เยอะเลยแล้วก็ฝรั่งโคราชนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ